ตั้งสติก่อนผ่อนลมหายใจออกรู้ จิตจับนิ่ง อยู่กับลมหายใจออก นั่นชื่อว่าเราเจริญสติขณะหนึ่ง เจริญสมาธิขณะหนึ่ง สมาธิคือสภาวะจิตที่จับอยู่ที่อารมณ์เดียว เรามีสติหายใจเข้ารู้ครั้งหนึ่งจิตจับนิ่ง อยู่กับลมหายใจเข้า นั่นชื่อว่าเราเจริญสมาธิขณะหนึ่ง ตั้งสติก่อนผ่อนลมหายใจออกรู้ครั้งหนึ่งจิตจับนิ่ง อยู่กับลมหายใจออก นั่นชื่อว่าเราเจริญสมาธิขณะหนึ่ง หลงลืมสติทิ้งไปตั้งสติใหม่ การตั้งสติใหม่อยู่บ่อยๆครั้งเรียกว่าทำความเพียร เพียรเจริญสมาธิ สมาธิไม่ได้หมายถึงการนั่ง สมาธิเป็นชื่อของความสงบทางด้านจิตใจ เรามีสติหายใจเข้ารู้ครั้งหนึ่งนั่นชื่อว่าเราเจริญสมาธิขณะหนึ่ง เราตั้งสติก่อนผ่อนลมหายใจออกรู้ครั้งหนึ่งชื่อว่าเราเจริญสมาธิขณะหนึ่ง หลงลืมสติทิ้งไปตั้งสติใหม่ การตั้งสติใหม่อยู่บ่อยๆครั้ง เรียกว่าทำความเพียร เพียรเจริญสมาธินะตั้งใจนะประมาณห้านาที ห้านาทีนี้เรา เราจะกำหนดได้กี่ครั้ง สำหรับผู้กำหนดเจริญวิปัสสนา ให้มีสติตามดูรู้ทัน ว่านั่งความรู้สึกเวลาหายใจเข้าจิตน้อมไปกายเบื้องบน ขณะนั้นเป็นปัจจุบันอารมณ์พอหายใจเข้าอกไหวตึงสังเกต จิตน้อมมารู้ไหวตึงที่อก ทิ้งขณะกายเก่า มารู้กายใหม่ พอท้องไหวตึงจิตทิ้งไหวตึงที่อกไปรู้ที่ท้องเป็นคนละขณะ ตัวสังเกตตัวนี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ตัวความรู้ที่ทิ้งกายเก่าแล้วไปรู้กายใหม่ความรู้เนี่ยเรียกว่าวิปัสสนา สังเกตดู ตั้งกายตรงสังเกตดูนะ วิปัสสนาเป็นชื่อของปัญญาแต่ถ้าเป็นสมาธิดูลมเข้ารู้ลมออกรู้ประมาณห้านาทีนะตั้งใจ ตอนนี้ก็มีสติหายใจเข้ารู้ ออกรู้ประมาณเจ็ดครั้งนะ พอสมควรแก่เวลานะขยับขยายจะตาปฏิภาแผ่เมตตานะ จะพาพระพวกเราแผ่เมตตาอธิษฐานบารมีแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ตั้งใจว่าตามกันแล้วกันนะ อหังสุขิโตโหมิ
อหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีเวรไม่มีภัย
ไม่มีเวรไม่มีภัย
ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
มีความสุขรักษาตนอยู่เถิดฉันใด
มีความสุขรักษาตนอยู่เถิดฉันใด
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีเวรไม่มีภัย
ไม่มีเวรไม่มีภัย
ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ไม่มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
มีความสุขรักษาตนอยู่เถิดฉะนั้น
มีความสุขรักษาตนอยู่เถิดฉะนั้น
อิทังโนยาตินังโหตุ
อิทังโนญาตินังโหตุ
สุขิตาโหนตุญาตโย
สุขิตาโหนตุญาตโย
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลผลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน
คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอให้ทุกท่านโมทนาทั่วหน้าเถิด
ขอให้ทุกท่านโมทนาทั่วหน้าเทอญ
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งสามประการนี้จงดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมผู้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม จงมีความสุขกายสุขใจปราศจากสัพพทุกโศกโรคภัยสัพพะอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาเบียดเบียนบีทาจงพากันสมบูรณ์พูนสุขด้วยลาภยศสรรเสริญสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อมีความสุขในร่มเงาพระพุทธศาสนาเป็นปัจจัยนำพาเพื่อความพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้จงทุกประการทุกท่านด้วยเถิด